วันนี้มุกขอมาแฉตัวเองแฉตัวเองเลยคือสิวขึ้น สิวขึ้นแบบแบงแบงแบงมาเป็นแถบแบบจูงมือกันมาแบบเป็นดาวไถ่ไถ่ขึ้นมาอย่างนี้เลยทุกคน อาโรสวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะทุกคนไม่ต้องงงว่าแบบเฮ้ยทำไมสภาพเป็นอย่างนี้ทำไมยังอยู่ชุดนอนทำไมหัวยุ่งหรือว่าแบบทำไมหน้ามันขนาดนี้นะครับทุกคนจะบอกว่านี่คือชีวิต real ๆอย่าคาดหวังว่าแบบชีวิต beauty blogger ชีวิตคนรีวิวสกินแคร์คนทำ YouTube จะต้องแบบมีภาพลักษณ์ที่สวยหรูไม่ทุกคนวันนี้มุกขอมาแฉตัวเองแฉตัวเองเลยมันแบบมันเป็นคลิปด่วนจริงๆทุกคนคือตื่นเช้ามาดูสิวขึ้นสิวสิวสิวขึ้น สิวขึ้นแบบหนักมากดูดิสิวอักเสบ1สิวอักเสบ2สิวอักเสบ3 <laughs> นี่แหละทุกคนสิ่งที่บูมพยายามบอกว่าบูมคือคนเป็นสิวผิวมันแล้วก็ผิวแพ้ง่ายเวลาบูมพูดอะทุกคนชอบชมว่าพี่บูมหน้าใสจังเลยค่ะถ้าพี่บูมเป็นสิวก็คือไม่มีใครเป็นสิวแล้วค่ะนี่แหละตัวตนที่แท้จริงขอแฉตัวเองเลยขอแฉแบบหนักๆเลยทุกคนแล้วจะบอกว่าคือบูมก็ไม่รู้ว่าสิวอะเกิดขึ้นจากสาเหตุใดๆด้วยแต่ว่าคิดว่าแบบช่วงนี้บูมใส่แมสเยอะแต่ก็ไม่รู้ว่าไปจับครีมหรือไปโดนครีมอะไรที่มันแบบแปลกเพราะว่าช่วงไหนที่บูมไม่เป็นสิวบูมจะใช้ครีมเยอะมากจะใช้หยิบตัวนู้นมาใช้ตัวนี้มาใช้ตัวนั้นมาใช้ทาเป็น10ตัวว่างั้นเถอะแต่ถ้าช่วงไหนเป็นสิวปุ๊บลดทันทีทุกคนเหลือ3ตัวก็มี2ตัวก็มี1ตัวก็มีทุกคนเพราะว่าคือเราก็พยายามหลีกเลี่ยงอะเนาะเราไม่รู้ว่าเราจะแพ้ตัวไหนเพราะว่ายิ่งลดจำนวนน้อยเราก็จะยิ่งรู้ว่าแบบว่าตัวไหนมันถูกหรือตัวไหนมันไม่ถูกนะครับทุกคนเพราะฉะนั้น <laughs> โอ้ยเศร้าอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนไหนไหนสิวขึ้นแล้วทุกครั้งที่บุมสิวขึ้นทุกครั้งที่หน้าบุมพังหรือว่าทุกครั้งที่บุมเป็นอะไรหนักๆแบบนี้เราจะได้ลองอะไรใหม่ๆทุกครั้งเพื่อได้แบบเป็นการทดสอบเลยเพราะว่าไหนๆมันก็ขึ้นแล้วว่าทุกคนมันคงไม่แย่ไปกว่านี้มั้งถ้ามันจะขึ้นอีกก็แบบก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้มากไปกว่านี้แล้วก็แบบจะได้ลองสินค้าเลยว่าตัวที่เราลองในแต่ละรอบอะดีไม่ดีแล้วไปย้อนดูได้เลยนะว่าทุกครั้งที่บุมหน้าพังแล้วทุกครั้งที่บุมเป็นสิวสินค้าที่บุมหยิบมา test ไม่เหมือนกันเลยทุกคนเพราะว่าบุมอยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยากรู้เรื่อยๆว่าตัวนู้นดีตัวนี้ไม่ดีตัวนั้นไม่ดีนะครับทุกคนแล้วก็แบบมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแบบ real ๆเลยด้วยว่าเออเนี่ยทุกคนสภาพหน้า <laughs> แล้ววันนี้นะครับทุกคนจะบอกว่าจริงๆอ่ะบูมมีครีมอยู่ตัวหนึ่งที่แบบบูมคาใจมานานแล้วคือบูมอ่ะซื้อมาเก็บไว้นานมากแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ใช้ยังไม่ได้ลองแบบลองสักทีเพราะว่าบูมเห็นเพื่อนใช้ตัวนี้บูมก็ไปถามว่าแบบเฮ้ยมันคือเซรั่มอะไรมันช่วยอะไรคือขวดมันแบบน่ารักดีมันดูแปลกตรงแปลกตาดีทุกคนเดี๋ยวบูมจะให้ดูก่อนเลยคือบูมซื้อมานานมากนี่คือคลังเครื่องสำอางของบูม <laughs> เห็นปะแล้วเนี่ยมันอยู่ในกองเนี้ยทุกคนมันอยู่มานานแค่ไหนแล้วไม่รู้อะมาหรือ
นี่จ้านี่คือคลังเครื่องสำอางที่แบบสั่งมาแล้วแบบยังไม่ได้ลองหลายๆตัวเพราะว่าแบบบางทีก็ไม่มีสิวหรือว่าแบบบางทีก็ไปลองตัวอื่นอยู่นะครับทุกคน
นี่ตัวนี้เห็นปะแพ็กเกจมันแบบน่ารักกระปุกกระปิกมากน้องชื่อว่าเซรั่ม plentyplanty แต่ว่าแพ็กเกจน่ารักอะไม่เท่าไหร่ทุกคนนี่แพ็กเกจของเขาเห็นปะคือตั้งอยู่บนโต๊ะเครื่องสำอางอะจะไม่หยิบดูเหรอคือถ้าไปเห็นอย่างเงี้ยทุกคนแล้วเราไม่รู้จักอะคือต้องหยิบแล้วคือเพื่อนบอกว่ามันเป็นเซรั่มแบบวีแกนวีแกนคืออะไรเอ่ยงงแล้วเพื่อนบอกวีแกนวีแกนแล้วทำไมวีแกนแล้วแบบมันยังไงเพื่อนบอกว่าอันเนี้ยเป็นเซรั่มที่คนดีเขาใช้กันก็คือไม่มีส่วนผสมจากสัตว์ไม่ทดลองกับสัตว์เป็นเซรั่มที่แบบคนรักโล ก คนรักสัตว์แล้วก็คนรักวีแกนใช้ คือบูมหาทันทีเลยวีแกนคืออะไร เอาง่ายๆเลยนะวีแกนมันก็คือแบบสายผักสายพืชอะทุกคน เป็นแบบสายแบบสายคนดีสายคนบุญสายแบบใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้น และสำคัญที่บูมยังไม่ได้ลองใช้สักทีก็คือเพื่อนบอกว่าตัวเนี้ยจะแบบเห็นผลดีมากดีมากๆเลยกับสิวอักเสบหรือสิวที่แบบเป็นอย่างเงี้ยทุกคน แล้วคือก่อนหน้านี้บูมไม่มีสิวไงบูมก็เลยซื้อมาแล้วก็แบบกองอเยาะไว้ตรงข้างล่างเนี่ยทุกคน แล้วพอมีสิวอักเสบเมื่อเช้ามาลื้อดูว่าแบบมีตัวไหนวะที่ยังไม่ได้ลองมีตัวไหนวะที่แบบคาใจอยู่ก็เลยแบบเจอตัวนี้อ่ะตัวนี้ละกันทุกคนเซรั่ม Plenty Plenty คือจะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นสารสกัดจากพืช 100% คือเขาบอกว่านอกจากแบบเขาจะเป็นคนดีเซรั่มของคนดีแล้วนะคือโมเลกุลจากพืชเนี่ยมันจะเล็กกว่าโมเลกุลจากสัตว์หลายๆคนจะแบบว่าเฮ้ยพี่เซรั่มหรือว่าครีมที่เราทาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันมีจากสัตว์ด้วยเหรอมีทุกคนคอลลาเจนก็คือจากปลาเมือกหอยทากนั่นก็สัตว์ลกม้าก็สัตว์นั่นน่ะทุกคนสัตว์ทั้งนั้นเลยและสำคัญเขาบอกว่าเซรั่มจากพืชจะดูดซึมได้ดีกว่าเซรั่มจากสัตว์และเห็นผลเร็วกว่าด้วยเอาจริงๆนะไม่เคยใช้อะไรจากพืชเหมือนกันแล้วก็แบบไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับคำว่าวีแกนด้วยอันเนี้ยครั้งแรก ส่วนประกอบนะครับทุกคนจะบอกว่าบูมจะดูจากส่วนประกอบที่เป็นแบบส่วนประกอบ active เลยนะคือเขาจะมีอนุพันธ์บริสุทธิ์จากต้นบีทสักอย่างหนึ่งตัวเนี้ยทุกคนจะให้ความกระจ่างใสลดริ้วรอยแล้วก็ผิวออร่าแล้วก็มีว่านหางจระเข้จากเกาหลีเซรามายจากอเมริกาไฮยาลูรอนจากญี่ปุ่นคอลลาเจนจากแครอทเกาหลีน่าจะเป็นน้องคนนี้หรือเปล่าหน้ามันเหมือนแครอทสี่ตัวเนี้ยจะให้เรื่องความชุ่มชื้นให้เรื่องความแบบสู้มลภาวะต่างๆให้ผิวแข็งแรงแล้วก็จะมี2ตัวนะครับทุกคนก็คือใบบัวบกจากเกาหลีแล้วก็มีทาเซลจากฝรั่งเศส2ตัวนี้นะครับทุกคนจะลดสิวฆ่าเชื้อสิวแล้วก็ต้านการอักเสบประมาณนี้นี่คือส่วนผสมที่แบบส่วนผสม active อีกอย่างหนึ่งที่แบบตกใจนอกจากคำว่าวีแกนก็คือเขาเคลมตัวเองว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเขาไม่มี20ฟรีปกติคือ5ฟรี6ฟรี7ฟรีฟรีนี่ก็คือแบบไม่มีสารอันตรายหรือว่าสารที่แบบไม่ควรใส่มาสำหรับคนผิวแพ้ง่ายอะทุกคนแต่อันนี้คือ20จุกมากก็จุกคือบูมจำไม่หมดอ่ะ20ฟรีว่าแบบมันคืออะไรอ่ะทุกคนคือถ้าจำหมดโคตรเก่งอ่ะถ้าทุกคนอยากรู้ว่า20ฟรีคืออะไรบูมอ่ะไปดูมาจาก IG เขาเดี๋ยวบูมจะขึ้น IG ไว้ให้เพราะว่าตอนที่บูมซื้อบูมก็ไปได้ข้อมูลหรือว่าไปอ่านรายละเอียดอย่างเงี้ยจาก IG เขามาเหมือนกันและสำคัญนะครับทุกคนที่แบบคำถามที่บูมเจอบ่อยเลยคนท้องใช้ได้ไหมคะผิวติดสารใช้ได้ไหมคะผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะตัวเนี้ยเขาบอกว่าใช้ได้หมดเลยและด้วยความที่แบบเป็นสารสกัดหรือว่าเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติอะทุกคนก็คือเราสามารถแบบวางผลลัพธ์ได้แบบระยะยาวเลยแล้วก็แบบจะไม่มีผลอะไรกับชีวิตเราเลยถ้าเราเลิกใช้นะครับทุกคนไม่ต้องกลัวดันสิวด้วยหลายๆคนกลัวดันสิวโอเคทุกคนเราจะมาลองใช้น้องวีแกนตัวนี้ให้ดูขวดใกล้ๆอีกทีหนึ่งดูดิน่ารักตะมุตะมิมากเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนจำสิว3เม็ดตรงนี้ไว้ให้ดีๆนะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยที่มันจะขึ้นเนี่ยวันนี้นะครับทุกคนบูมจะมาใช้เซรั่มที่บูมแบบเก็บแล้วก็บ่มไว้นานมากนะครับทุกคนแบบวีแกนจะเป็นคนดีจะเป็นคนรักสัตว์คนรักโลกนะครับทุกคนเรามาดูกันว่ากี่วันสิวจะเห็นผลบูมจะอัปเดตให้ดูแบบเร็วๆเลยนะแบบคืนแรกถ้ายุบคืนแรกถ้าดี3วันดี7วันดีหรืออะไรยังไงหรือใช้แล้วสิวขึ้นก็คือบอกบทนะครับทุกคนทุกคนนี่คือวันแรกที่บูมจะใช้เซรั่ม Plenty Plenty กับสิวอักเสบ 3-4 เม็ดนี้นะครับทุกคนนี่ขอบีบลงตรงสิวเลยเห็นเนาะตรงอื่นด้วย
ขยี้ลงไปเลยทุกคน เดี๋ยวมันจะใช้อันเนี้ยจนกว่าเนี้ยจะหายนะครับทุกคน
ทุกคนหลังจากเมื่อคืนอ่ะที่บูมเอาตัวเซรั่ม plentyplanty ตัวเนี้ยแบบโปะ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 ลงไปอ่ะไม่รู้ว่าเราโปะเยอะทาเยอะหรือว่าอะไรนะครับทุกคนแต่จะบอกว่าเมื่อคืนบูมเจ็บๆใช่ไหมพอตื่นมาบูมลองจับอ่ะทุกคนตอนเนี้ยมันไม่ได้รู้สึกเจ็บเยอะๆหรือว่าแบบรู้สึกแบบอักเสบเหมือนเมื่อคืนนะทุกคนแต่ว่าอีรอยแดงหรือว่าความนูนของสิวอ่ะยังอยู่นะอยู่แบบอยู่ชัดเลยนะครับทุกคนแต่แบบแค่แปลกใจเฉยๆว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่เจ็บหรือว่าคืนนี้เราควรแบบโปะอีกเนี่ยอย่าไปเจ็บเยอะเดี๋ยวมันกลับมาอักเสบ วันที่3นะครับทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าคือบูเอาเซรั่มทาเนี่ยโปะลงไปตรงสิวนะคะทุกคนทุกวันเลยสิวแห้งแล้วเห็นปะไม่มีความเจ็บแล้วนะครับทุกคนจะมีแบบเหลือแค่แบบรอยแดงใดๆนะคะประมาณนี้เนี่ยอันนี้เรียบไปแล้วนี่ก็เรียบไปแล้วเม็ดนี้จะมีความแบบปูดๆนิดนึงเห็นนะมันเม็ดใหญ่สุดอะทุกคนโปะลงไปทาลงไปไหนก็ไหนๆขอเติมหน่อย คือแบบถ้าอุดตันก็คือไม่สามารถโปะได้นะดีๆแต่อันนี้คือน้องๆเขาอะพอทาไปจริงๆอะทุกคนมันเป็นน้ำมากคือมันไม่อุดตันอะ ทุกคนจะบอกว่าขวดแรกจะหมดแล้วนะครับทุกคนดูดิเหลืออีกแบบไม่กี่วันเองอะคือใช้เพลินมากทุกคนแล้วบุมใช้เยอะมากเนี่ยเห็นไหมบีบลงไปบนสิวอย่างนี้เลยนะจะหมดแล้วอะขวดแรก ให้ดูหน้านะครับทุกคนจะบอกว่าสิวแห้งหมดแล้วนี่เหลือแค่รอยนะครับทุกคนซึ่งรอยเนี่ยต้องให้เวลากับเขาหน่อยก็ยังทาเหมือนเดิมนะ วันที่ 12 กันยา นั่นหมายความว่าบูมใช้เซรั่ม plentyplanty ตัวนี้นะครับทุกคนมา 1 เดือนแล้ว ใช่ทุกคน อันเนี้ยคือขวดใหม่ที่บูมเพิ่งเริ่มขวดได้แบบเห็นปะ 2-3 วันนะครับทุกคน แต่อันเนี้ยคือขวดเก่าที่แบบดูดิบอแบแล้วอะคือจะบอกว่าทุกคนจำสิวตรงนี้ได้ปะแล้วตอนเนี้ย1 เดือนนะครับทุกคนกับเซรั่มตัวนี้ ทุกคนจะเห็นว่าบูมใช้เยอะมาก ซึ่งถามว่าเสี่ยงไหมที่จะแบบอุดตัน บอกตรงๆว่าเสี่ยงนะครับทุกคน แต่ว่าด้วยความที่แบบคำเคลมของเขาอะมันเป็นคำเคลมที่แบบวีแกนต่างๆ คือจำได้ดีเลยคำนี้เกี่ยวกับสิ่งที่มันแบบมันดูธรรมชาติมากอะมันดูแบบไม่อันตรายหรือว่าแบบว่าดูปลอดภัยอะไรเงี้ยทุกคนบูมก็เลยอยากรู้ว่าแบบถ้าเราใช้ห หนักๆหรือประโคมเข้าไปในจุดที่เราแบบหนักๆจริงๆอะไรเงี้ยทุกคนมันจะโอเคไหมซึ่งก่อนหน้านี้บูจะมีสิวตรงนี้ด้วยเยอะมากเดี๋ยวบูจะขึ้นคลิปให้ดูคือบูถ่ายคลิปไว้เยอะมากแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เป็นสิวตรงปากคือเยอะมากสิวตรงคอเนี่ยเกิดก่อนแล้วก็ตามมาด้วยตรงปากแต่ว่าตอนที่เราเปิดคลิปอะเราพูดแค่สิวตรงนี้เพราะสิวตรงเนี้ยมันจะมีพวกริ้วรอยอย่างเดียวเห็นไหมมันจะเหลือแค่ประมาณริ้วรอยแล้วเพราะสิวมันเริ่มแห้งแล้วมันเริ่มแบบเริ่มไม่ได้เจ็บอะแต่อันเนี้ยเราใช้ตั้งแต่ยังเจ็บๆเลยนะครับทุกคนจะบอกว่าอย่างแรกเลยนะคือเนื้อเซรั่มมาทุกคนนี่เห็นปะมันดูเป็นก้อนเลยเห็นปะมันอยู่บนมือบูมเป็นก้อนอย่างนี้เลยแต่พอเราลูบปุ๊บ ทุกคนเห็นไหมมันเป็นน้ำคือมันแตกตัวเป็นน้ำถ้าทุกคนมองเห็นเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นเม็ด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 เล็ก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 เหมือนเอาน้ำมาลูบผิวแต่จริงๆอ่ะคือเมื่อกี้เราหยดเซรั่มลงไปซึ่งจะบอกว่าเนื้อเขาอะคือดีมากดีแบบดีมากๆถูกจริตมากๆสำหรับแบบคนที่แบบกลัวอุดตันอะหรือว่าคนที่จะเป็นสิวอะอันนี้คือซีเรียสเลยนะครับทุกคนคือเป็นเนื้อที่เหมาะสุดๆแล้วไม่รู้จะเหมาะยังไงแล้วใช้แบบใช้ตอนที่เราเป็นสิวอะคือมันเสี่ยงการอุดตันสุดๆแล้วอะมันก็แบบยังไม่อุดตันเพิ่มว่างั้นเถอะและ2นะครับทุกคนข้อดีของเนื้อเซรั่มตัวนี้ก็คือใช้ตอนกลางวันอะหน้าเราอะมันจะเหมือนแบบไม่ได้ทาอะไรเหมือนเราล้างหน้าทุกคนเหมือนน้ำบนผิวอะมันไม่ได้รู้สึกแบบมันเคลือบอยู่บนผิวหรือว่ามันฉาบอยู่บนผิวอะไรเงี้ยทุกคนซึ่งเวลาเราใส่แมสหรือเวลาที่เราเจออากาศร้อนๆอะมันไม่ได้รู้สึกอับหน้าหรืออบหน้าเลยเป็นสิ่งที่บูมแบบรู้สึกจริงจากการใช้จริงไงทุกคนคือก่อนหน้านี้บูมไม่รู้เลยว่าแบบมันจะออกมาเป็นยังไงอะแต่พอลองใช้เรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือข้อดีที่สำคัญนะครับทุกคนก็คือรอยสิวของเราให้ดูรอยสิวนี่คือรอยสิวที่ยังมีอยู่นะเพราะว่าด้วยเซรั่มอะที่เราอ่านไปตั้งแต่แรกจากคำเคลมของเขาว่ามันเป็นเซรั่มที่หวังผลได้ในระยะยาวบูมก็คือพยายามใช้ให้ยาวแบบให้เห็นผลแบบเยอะที่สุดแล้วนะว่าแบบ1เดือนนะมันจะเห็นผลยังไงเพราะว่าจริงๆอะสิวผมอะมันเริ่มแห้งตั้งแต่แบบ 2-3 วันแรกแล้วและหลังจากนั้นนะมันจะเหลือแค่รอยนะครับทุกคนซึ่งทุกคนรู้ดีว่ารอยมันรักษายากมากรอยแดงรอยดำอะไรก็แล้วแต่อะคือมันต้องใช้เวลามากๆบูมก็เลยพยายามใช้ต่อใช้ต่อใช้ต่อให้นานที่สุดเพื่อที่จะดูว่าถ้าระยะเวลานานๆอะในการหวังผลระยะยาวอะอย่างน้อยอะหมด1ขวดนะทุกคนมันก็แบบประมาณหนึ่งแล้วแล้วนี่คือบูมต่อขวด2แล้วอะว่ามันจะช่วยอะไรต่อได้ไหมจะบอกว่ารอยดีขึ้นนะคือรอยเนี้ยเป็นรอยใหม่บูมไม่โกหกเลยว่าเรายังเห็นรอยอยู่เพราะว่ารอยมันรักษายากแล้วก็บูมใช้ไปแค่1เดือนนะครับทุกคนสำหรับ1เดือนอะรอยจางได้ขนาดเนี้ย happy นะแต่คืออีสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังคือรอยตรงนี้คือตรงที่เราเป็นสิวก่อนหน้าก่อนที่จะใช้เซรั่มแล้วมันยุบไปแล้วแล้วมันเหลือแค่รอยอะทุกคนอันเนี้ยคือจางไปเยอะแบบเยอะมากเซรั่มตัวเนี้ยบูมรู้สึกว่าเป็นเซรั่มตัวหนึ่งที่แบบว่าควรที่จะแบบมีคนพูดถึงเยอะๆเลยอะเพราะว่าแบบมันดีจริงแล้วก็เซรั่มตัวนี้นะครับทุกคนชอบลืมอะก็คือราคา399 บาทขนาดนะครับทุกคน30 ml แล้วก็ที่สำคัญคือบูมสั่งขวดที่2มาเนี่ยคือหลอดแรกบูมจำไม่ได้แล้วว่าแบบมันส่งฟรีหรือว่าอะไรยังไงจำไม่ได้แล้วทุกคนคือมันนานมากแล้วแต่ว่าขวดที่2เนี่ย399 บาทส่งฟรีด้วยลองต้องลองทุกคนสักครั้งหนึ่งอะแล้วจะรู้ว่าแบบทาเซรั่มแล้วเหมือนล้างหน้ามันเป็นยังไงทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรคลิปอะไรประแสหรืออยากให้ลองอะไรอีกนะครับทุกคนแบบตัวที่แบบไม่ดังแต่ดีหรือว่าตัวที่แบบทั้งดีทั้งดังก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปกันนะบ๊ายบาย ดีจริงทุกคนแล้วคลิปเนี้ยคือหน้าสดทั้งคลิปเลย <laughs>